สวัสดีครับก็วันนี้ก็จะพามาดู สูตรเลขเด่นล่างนะครับ จะเป็นสองสูตรนะครับสูตรหนึ่งจะเป็นเลขเด่นตัวเดียว อีกสูตรหนึ่งจะเป็นเด่นสองตัวนะครับ ก็ ลองลองจับ ประกบดูแล้วครับมาทั้งตัวชนแล้วก็ตัว ประกบบางงวดนะครับ มาดูครับว่างวดนี้จะเดินต่อหรือเปล่านะครับ สูตรแรกนะครับสูตรแรกผมก็จะใช้ หลักสิบบนนะครับสองครั้ง แล้วก็หน่วยบนหนึ่งครั้ง แล้วก็ สิบล่างหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยแปดคงที่นะครับ หก สองครั้งก็ได้สิบสองครับได้เลขสองครับ สองบวก เจ็ด ได้เก้าครับ เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด ได้หนึ่งครับหนึ่งบวกแปดคงที่ครับ ได้เลขเก้าครับ เดี๋ยวขอไล่สูตรแรกก่อนนะครับ มาดูงวดต่อมาครับ รางวัลออกเก้าสี่นะครับ งวดต่อมาครับ สิบบนสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกเก้าได้สิบห้า ห้าไปบวกแปดคงที่ครับ ได้สิบสามครับได้เลขสามนะครับ รางวัลงวดต่อมาครับออกสามเจ็ดนะครับ ก็เข้านะครับ งวดต่อมาครับหก สองครั้งหก สอง สิบสองครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวก สามได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดคงที่ครับ ได้เลขห้าครับ รางวัลออกเก้าห้านะครับเลขห้าเข้านะครับ งวดต่อมาครับ สิบบนนะครับสองครั้งหก สอง สิบสองครับสองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดมาบวกห้า ก็ได้สิบสองครับ สองไปบวกแปดคงที่ครับได้เลขศูนย์นะครับ รางวัลงวดต่อมาครับออกศูนย์ศูนย์นะครับ งวดต่อมาครับ เลขหกนะครับหก สอง สิบสองนะครับ สองบวก สองก็ได้สี่นะครับ สี่มาบวกศูนย์ก็ได้สี่ สี่บวกแปดคงที่ครับ ได้สิบสองครับได้เลขสอง รางวัลงวดต่อมาครับออกสามสองนะครับแรกเลขล่าง เข้าเลขสองเข้านะครับ งวดต่อมาครับ สี่บวกสี่เป็นแปด บวกสี่ครั้งก็เป็นสิบสองนะครับ สองครับสองมาบวกสามเป็นห้าครับห้าบวกแปดคงที่ครับ ได้สิบสามครับได้ได้เลขสาม รางวัลออกสามแปดนะครับเลขสามเข้านะครับ งวดต่อมาครับ สิบบนสองครั้งครับ สองบวกสองเป็นสี่ครับบวก หนึ่งเป็นห้านะครับ ห้ามาบวกสามเป็นแปดนะครับ แปด บวกแปดคงที่ครับได้เลขหกครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออกหกหนึ่งนะครับเลขหกเข้านะครับ งวดนี้ครับ สิบบนสองครั้งครับ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับ บวกสาม แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ได้หนึ่งนะครับ หนึ่งมาบวกหกครับ เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกแปดคงที่ครับ ได้เลขห้าครับงวดนี้ มาดูอีกสูตรหนึ่งครับ <coughs> อีกสูตรหนึ่งนะครับก็จะใช้ หลัก แสนหนึ่งครั้ง แล้วก็ สิบล่างหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้งครับ บวกด้วยแปดคงที่ครับ สูตรนี้จะเป็นเด่นสองตัวนะครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว ไปดูครับ ศูนย์มาบวกสองก็ได้สอง สองบวกแปดก็ได้สิบ สิบบวกแปดคงที่ครับได้สิบได้สิบแปดครับตัวแรกได้เลขแปดนะครับ ตัวที่สองได้เลขเก้าครับ ผลรางวัลออก เก้าสี่นะครับ ก็ชนเก้าครับเก้ามานะครับ งวดต่อมาครับหลักแสนเลขหนึ่งนะครับ มาบวกสิบล่างกับหน่วยล่างนะครับอย่างละครั้งหนึ่งบวกเก้าได้ได้สิบนะครับได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สี่บวกแปดคงที่ครับได้สิบสองครับ แล้วก็ได้ สองกับสามนะครับ ชนที่เลขสามนะครับผลรางวัลออกออกสามเจ็ดนะครับ มานะครับเลขสาม งวดต่อมาครับ หลักแสนครับเลขหก หกมาบวกสามได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกครับ หกบวกแปดคงที่ครับ ก็ได้สิบสี่ครับแล้วก็ได้ <coughs> ขออภัยครับ ได้สี่กับห้านะครับ ชนที่เลขห้านะครับงวดต่อมาออก เก้าห้านะครับ กลับมานะครับตัวชน งวดต่อมาครับหลักแสนครับเลขเจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สองบวกเก้าได้สิบเอ็ดครับได้เลขหนึ่ง หนึ่งไปบวกแปดคงที่ครับได้เลขเก้าครับ เราก็ได้ เก้ากับศูนย์ครับ ชนที่เลขศูนย์นะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออกศูนย์ศูนย์นะครับ ก็ประกบกันเข้านะครับ งวดต่อมาครับ หลักแสนครับเลขสี่ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่บวกศูนย์อีกครั้งก็ได้สี่ครับ สี่บวกแปดคงที่ครับได้สิบสอง แล้วก็ได้สองกับสามนะครับ ก็ชนที่เลขสองนะครับ ผลรางวัลออกสามสองนะครับมาหมดเลยนะครับ ประกบกันเข้านะครับ เมื่อต่อมาครับหลักแสนเลขห้านะครับห้ามาบวก สามได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดคงที่ครับ ก็ได้เลขแปดครับ เราได้แปดกับเก้านะครับ พลวันออก สามแปดนะครับ จับประกบชุดเข้านะครับสามแปด สามเก้าครับ ต่อมาครับ หลักแสนเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งมาบวกสามได้สี่ สี่บวกแปดได้สิบสองครับได้เลขสอง สองบวกแปดคงที่ครับก็ได้ สิบครับได้เลขศูนย์ครับ แล้วก็ได้ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ประกบชุดเข้านะครับหกศูนย์หกหนึ่งครับเข้าที่หกหนึ่งนะครับ งวดต่อมาครับล่าสุดนี้ครับ หลักแสนเลขหกนะครับ หกมาบวกหกได้สิบสอง สองบวกหนึ่ง เป็นสาม สามบวกแปดคงที่ครับ ก็ได้สิบเอ็ดครับได้เลขหนึ่ง ตัวที่หนึ่งได้เลขหนึ่งครับตัวที่สองก็ได้เลขสองนะครับ จับประกบชุดนะครับ วันนี้ จัดชุดที่ ห้าหนึ่งกับ ห้าสองนะครับ ก็เลขน้อยชุดนะครับ ก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับป้องกันพลาดนะครับ ก็ขอเตือนนะครับมันเป็นการแค่คำนวณย้อนหลังนะครับมันเข้าอยู่แล้ว อย่าไปทุ่มมันมากนะครับผมเคย เนี่ยเลขมาเงี้ยโอ้มั่นใจมากเลยอัดเต็มที่ครับ ไม่มา <laughs> ก็ลองดูครับแค่ สองตัวนะครับห้าหนึ่งกับห้าสองครับไปกลับก็สี่ตัวครับเฉพาะล่างนะครับ ประจำวันที่ วันที่สิบหกธันวาคมนะครับ ก็นะครับแกไปดูนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะครับขอบคุณ ที่ติดตามครับคนที่คอมเมนต์ให้กำลังใจก็ขอบคุณนะครับ เลขก็มีเข้าไม่หลุดนะครับแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ <laughs> ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอให้มานะครับชุดนี้ โชคดีครับสวัสดีครับ